หลายๆ คนทักว่า เอ๊ะทำไมตรงนี้กรอบหน้าคุณหมอดูชัดขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะครับ เวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาหามุมต่างๆ ก็จะเห็นกรอบหน้าได้ชัดขึ้น ไม่ต้องแบบเซลฟี่ไม่ต้องเอียงเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับผม
คุณหมอจะคุณหมอเสร็จเคสหรือยังคะ
ครับเสร็จแล้วครับผม
คุณหมอกลับเลยไหมคะ
เดี๋ยววันนี้คุณหมอก็จะทำหน้าต่อนิดนึงครับผม ก็พอดีคุณหมอเพิ่งได้ตัว Ultraformer เข้ามาใหม่นะครับผมที่ Dr. Big Clinic ครับผม เราเพิ่งนำเข้าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยในการยกกระชับผิวหน้านะครับ พวกนี้เป็นกลุ่มที่เราไม่ต้องผ่าตัดดึงหน้าเลยนะครับผมจะเป็นที่เรียกว่าเทคโนโลยี Ultraformer ครับผม ใช่ครับเนี่ยคุณหมอก็เพิ่งเสร็จเคสเลยก็เดี๋ยวไป clean หน้ากันแล้วเดี๋ยวให้คุณหมอช่วยประเมินให้ว่าเราต้องยิงพลังงานกันกี่ช็อตครับผมวันนี้
โอเคค่ะคุณหมอเดี๋ยวหนูเตรียมเครื่องให้ค่ะ
โอเคครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ชอบเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah.
ครับสำหรับ 2 สัปดาห์แรกหลังทำนะครับคุณหมอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับในเรื่องของการตึงกระชับบริเวณใบหน้านะครับผมหลายๆ คนทักว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้กรอบหน้าคุณหมอดูชัดขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะครับเวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาหามุมต่างๆ ก็จะเห็นกรอบหน้าได้ชัดขึ้น ไม่ต้องแบบเซลฟี่ไม่ต้องเอียงเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับผม ก็จริงๆปัญหาหลักของผมเลยนะครับของหมอเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องตรงบริเวณจอลายกรอบหน้าตรงนี้ครับผมไม่ค่อยชัด เราก็เลยทำ Ultraformer เนี่ยเพื่อเน้นตรงบริเวณเนี่ยครับผมให้มันชัดขึ้น เพราะว่าส่วนใหญ่เลยเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราก็จะชอบเอียงข้างเซลฟี่ให้ตรงนี้กรอบมันชัดขึ้นครับผมแต่ส่วนตัวเป็นคนที่ยังไม่ค่อยกล้าฉีด มากเท่าไหร่ก็เลยเลือกทำเป็นเครื่องที่ไม่ต้องใช้เข็มครับผมก็คือตัว Ultraformer ก็ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับตอนนี้ ตอนทำก็บอกตรงๆว่าจริงๆเรามีแปะยาชานะครับแต่ว่าของคุณหมอเนี่ยพอดีวันนั้นผ่าเสร็จแล้วรีบก็เลยไม่ได้แปะ ก็ไม่ได้เจ็บจนแบบทนไม่ได้อะแค่รู้สึกว่ามีอุ่นๆหรือว่ามีพลังงานบางอย่างโดนบริเวณผิวเราครับผม ไม่เจ็บเหมือนเข็ม ไม่เจ็บเหมือนกดสิว ไม่เจ็บเหมือนฉีดโบท็อกซ์พวกนี้ครับ จริงๆตัว Ultraformer เนี่ยครับผมทางการเอกสาร paper รับรองมาเนี่ยครับสามารถทำ1ครั้งเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 6 เดือน ซึ่งก็คือปีหนึ่งทำ2รอบ ครับก็ทาง Dr. Big Clinic นะครับผมเราทำการสั่งซื้อ Ultraformer 3 เนี่ยจากบริษัทแม่โดยตรงนะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยก็จะส่งทีมงานเข้ามาอบรม แล้วก็สอนการใช้งานนะครับผมกับคุณหมอที่เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะทางอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าทุกๆเคสเนี่ยดูแลโดยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะทางเลยครับ ตัว ULTRAFORMER 3 เนี่ยครับเครื่องเขาช่วยในเรื่องของการยกกระชับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของแก้มบริเวณแก้มเหนียงที่มันห้อยหรือว่าแก้มรู้สึกแก้มใหญ่เนี่ย ถ้าไม่อยากฉีดก็ใช้เป็นตัวนี้แทนครับผม ครับสำหรับเทคนิคที่ทาง Dr. Big Clinic เลือกใช้นะครับผมจะเป็น Face Lifting นะครับโดยเรายิง 1 ก็คือพลังงานที่ถูกต้องนะครับ 2 ยิงถูกชั้นสำหรับผิวหนังที่ถูกต้องนะครับ 3 ยิงโดยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีและไม่เจ็บครับผม ตัว ULTRAFORMER 3 นะครับผมมันจะมีทั้งหมด 3 พลังงานนะครับผมมี 1.5 มี 3 แล้วก็มี 4.5 นะครับผมพลังงาน 1.5 เนี่ยเหมาะสำหรับยิงบริเวณหน้าผากหรือว่าบริเวณเปลือกตาหางตา เพราะบริเวณนี้ครับผิวมันบาง เพราะฉะนั้นพลังงานจะลงเล็กๆครับผม ส่วนพลังงาน 3 เนี่ยจะเอาไว้ยิงใต้ชั้นผิวหนังนะครับผมลงไป 3 มิลก็คือเป็นพลังงานที่คอลลาเจนกระตุ้นให้เขาตื่นกระตุ้นให้เขาแบบฟูขึ้นนะครับ ส่วนพลังงาน 4.5 นะครับผมลงไปที่ชั้น SMAS ครับผมชั้น SMAS เนี่ยเป็นชั้นที่ถ้ารู้จักกันก็คือการดึงหน้าชั้นเนี่ยครับผมสำหรับ ที่คุณหมอเขาดึงหน้ากันเนี่ยเขาจะใช้ชั้น 4.5 ในการดึงหน้ากัน แต่เราจะเอาพลังงานลงไปเย็บใต้ชั้นผิวหนังที่ 4.5 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นนะครับผม ครับสำหรับใครที่สนใจตัว ULTRAFORMER 3 นะครับผมสามารถ inbox เข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Dr. Big Clinic นะครับผมหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาได้ตลอดเวลานะครับผมเรามีแอดมินคอย standby แล้วก็ตอบคำถามทุกๆ คนเลยนะครับ
มองมาทางนี้ที่รักมองมาที่ฉันก่อนอยากอยู่กับเธอ all night ได้ไหม baby.